คิดว่าหนูจะลงไปคุยกับปลาบึกหรือว่าปลาบึกจะขึ้นมาคุยกับหนู วิธีการปั้นตะกร้อ
ตะกร้อเตะบอลเหรอ
ตะกร้อเนี่ยตะกร้อเนี่ย
ตะกร้อตกปลา
ใช่
โอ้เหมือนเซียนเลยอะ ทำท่าเหมือนเซียนเลยระวังเบ็ดเกี่ยวมือ
ปั้นอะไรมันไปเรื่อยๆใช่
เรื่อยดิ เอาใหม่ ให้มันได้ทรงดิทรงมันดีป่ะดูที่ซ้ายขวามันล้างมันอ่ะ เสร็จแล้วก็มาโปะใหม่ ให้ซ้ายขวามันเท่าๆกัน พอแล้วเนี่ยก้อนแค่นี้พอแล้วถือ
อัดให้แน่นอัดให้แน่นครับ
ให้มันกลมๆสวยๆดิ รู้จักไหมกลมๆสวยๆอ่ะ นั่นอีกงั้นแหละเอานิ้ว พอ ทำดีๆ นั่นแหละทำอย่างนั้นอย่าเอามือบีบไปบีบมาดิ เวลาปั้นอ่ะอย่าเอามือบีบไปบีบมาทำแค่นี้นี่ ทำแค่นี้นี่ นี่หนูว่าบีบไปบีบมามันก็แตกเลยเนี่ยทำแค่นี้เนี่ยให้มันเป็นทรงเท่าๆกันพอแล้วเนี่ยแค่นี้พอแล้วไม่ต้องใหญ่มาก เนี่ย มันต้องแตกด้วยถ้าไม่แตกปลามันก็ไม่กิน มันก็ไม่เรียกปลามามันไม่แตกอะ อะไรอะ
ขวด เนี่ยถ้าเกิดไม่แตกปลาไม่กินไม่แตกปลาไม่กินแตกปลากิน ไม่ค่อยแตกถ้าเกิดไม่แตกปลาก็ไม่กิน นี่ครับเกี่ยว เข้าไปขนมปังตะขอล่างเกี่ยวเข้าไปเกี่ยวเข้าไปเสร็จนี่ปั้นให้เป็นก้อนหรือเป็นแบน เราจะปั้นให้เป็นก้อนหรือเอาเป็นแบนแบบผมก็ได้ น้ำใจผมใช้หัวเชื้อปลาบึก
สีแดง
หัวเชื้อปลาบึกสีแดง เนี่ยกล้องไม่เห็น หัวเชื้อปลาบึกสีแดง
โอเค
ปลาบึก ในรูปคือปลาบึกนะไม่ใช่ปลาสวาย
เอาหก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 
หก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 ไปซื้อ หกหกหกไปซื้อ
เร็วเร็ว
เราไปซื้อหวยหกหกหก
มาหกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หก
เห็นไหมพูดไปฟัง
ผสมเข้าไปเลยกันผสมรวมไปเลย
เอาเร็วๆแตะได้ยังน่ะได้ยังน่ะน้ำยาน้ำมันน่ะได้ยัง
น้ำ
บอกให้ใส่ฝาแล้วก็จุ่มๆ
นี่ก็จะได้มาเนี้ย จะได้เป็นประมาณนี้ครับนี่ตะกร้อ ไม่ใช่ตะกร้อเตะบอลนะใครที่เป็นนักเตะบอลอยากใครที่เป็นนักเตะบอลมาดูคลิปนี้อาจจะสงสัยว่าตะกร้อมันใช้เตะบอล
ไปวัดดิ
ไม่ดูเหรอวะ
วัดก่อน
ไอ้ดูโอ๊ยโอ้โห
โอ้ย
ว่าตัวเบลเลอร์จริงๆวะ
วัดก่อนดิวัดก่อน
คือ
โอ้โห
โอ้ขนาดบึ้มปิดเบรกแล้วนะเนี่ย
ตัวใหญ่ก็
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย ตีปลาไปไกลสักขนาดนั้นจะไม่ใหญ่ได้ไงล่ะ ต้องอัด
โอ้โห โอ้โห
ขนาดเบรกแน่นปักเลยนะเนี่ย บอกนะว่าตัวใหญ่แล้วอะ
จริงอ่ะ
อย่าบอกนะว่าตัวใหญ่อะ ดู พ่อดูเอ็นดิเอ็นมันลากไปกับปลาเลยอะ นั่นไงนั่น
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ปลาอะไรวะเฮ้ยเหมือนเดิมว่ะเหมือนปลาเดิมว่ะตัวเดิมว่ะ
ตัวเดิมว่ะ
เหมือนเดิมปลาพันเดิมอะ พันเดิม
พันเดิมเลยเหรอ
พันเดิมบึกเหมือนเดิมเลย ไอ้บึกเหมือนเดิม
เอางัดขึ้นมาระวัง
ไอ้บึกเหมือนเดิม
ระวังอย่าเพิ่งงัดปล่อยไปหน่อยก่อน
ไอ้บึกไอ้บึกเหมือนเดิมไอ้บึก
เฮ้ยแต่ตัวเล็กกว่าเดิมอีก ไปลูกป่าเอาทำไม
ลูกปลาก็บ้าแหละ นี่ของจริง
ของจริงเลยว่ะอ่ะปลด
โอ้
ไว้ลูกป่า
ลูกปลายังไง
เอาเปิดมาแล้ว เอาไปกด นู่นนี่คีมนี่
ดูดิไหน ไหน
นี่อยู่นี่
ไหนครีมไหนโอเค แต่มันหักนะพ่อมันหนูปลดยังไงอะมันอยู่ฝั่งนู้นอะ พ่อ
อะไร
มันตะขอมันติดอยู่ฝั่งนู้นอะแล้วหนูจะปลดยังไงอะ ตะขอมันติดอยู่ฝั่งนู้นอะแล้วหนูจะปลดยังไงอะ
ก็ขี้เนี่ยมีต้องจับที่จับตรงเยอะแยะไม่เขาจับมันดิเนี่ย
จับพลิกเหรอ
เออเนี่ยเออเห็นไหม
เออพลิกได้ด้วย
ได้ลูกปลานี่หว่า
ลูกปลายังไงเนี่ย คิดว่านี่คือลูกปลาใช่ไหม
อ๋อ พลิกไป
แต่เมื่อกี้เสียงแบบ
เนี่ยจับดิเนี่ยเออ
เอาลงน้ำไปแล้วก็ดูกลับมาอีกสักหน่อยไหม
เอาตัวใหม่เถอะมันบาดเจ็บแล้ว เอา
หนูว่าตัวเดิมมากัดซ้ำว่ะตัวเดิมมากัดซ้ำ
ปล่อยไป
แล้วหนูจะปล่อยยังไงอะ
ก็จับดิจับตรงคีบมันดิ เนี่ยจับตรงเนี้ย
หนูจะจับตัวมันแล้วเนี่ย
เออ
เออกิน กินสิ กินสิ กินสิพ่อถือคันเลยนะ ถือเลยนะคันอะ
เดี๋ยวแต่เองดิ ถือไว้ดิมันกระตุกกระตุก
จะวัดหนึ่ง
เอา วัดดิเออ วัดด้วยวัดด้วย โอ้โหใหญ่อ่ะ
บึ้ง
เฮ้ย วัดด้วยวัดด้วย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย ปิดเบรกด้วยปิดเบรก เอ้ย
รอละ
โอ้ไปไกลแล้วไปไกลแล้วเอาวัดมา เอาหมุนเอ้ย วัดอึ๊บ อึ๊บ นั่นแหละเออเออโอ้ย เอ้ย ไปไหนแล้วน่ะ
ไอ้นู่นแล้วนะ
โอ้
ไอ้นู่นแล้ว
ยสงสัยจะตัวใหญ่ว่ะ
ปลาอะไรวะน่ะเฮ้ยปลาอะไรวะน่ะ ปลาอะไรวะน่ะ
น่าจะปลาซิว
ปลาซิวปลาซิวมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอ
เฮ้ยเฮ้ย
คันทะเลเราจะเอาอยู่วะเนี่ยอยู่ไหมเนี่ย
อุ้ย
อยู่ไหม จะอยู่ไหมเนี่ย
น้าขอยืมสวิงหน่อยนะ
ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่เหรอวะ ยังอยู่ แค่คันทะเลก็ยังจะเอามาไม่อยู่แล้วเนี่ย นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาข้างหน้าแล้วนี่ไง มาข้างหน้าแล้ว มาแล้ว ปลาอะไรวะ อะไรวะต้องรู้
เอาได้ไหม
มาข้างหน้าแล้วนี่ไง
หายัง
นี่ไงจะเห็นตัวมันแล้วเนี่ยแต่ช็อกโกแลตมาแล้ว
ไหน
มาแล้วเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ย นี่ไงโอ้โหปลาอะไรวะน่ะ
โอ้ ย
ดึงไปนู่นแล้วดึงสาย
ดึงมาดึงมาวัดไปทางนู้นดิ วัดไปทางนู้นเออวัดไปทางนู้น วัดมา เออ ว้าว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 ค่อยๆลากมายกยก
โอ้ดึงแรงเลยอะ ปลาอะไรนะ ปลาอะไรวะหน้าอย่างนั้นอะ
โอ้ เออ
ปลาอะไรวะน่ะ
โอ้ ยตัวเบลอเลยเอาดึงขึ้นมาดิ
โอ้ ดึงขึ้นมาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเอ้ย
ปลาอะไรเนี่ย
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
โคตรหนัก โอ้ยเบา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 
อะไรวะเนี่ย
เอาครีมมา เอาปล่อยสายปลดสาย
เดี๋ยวหนูปลดกันเดี๋ยวหนูหยิบครีมมาปลดมันเอง
โอเคโอเค
โอ้โห ปลา ไม่ ประสบการณ์อันนี้ไม่เคยได้ปลาตัวใหญ่ปลาเลอร์ขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้ น่าจะ
เชื่อพ่อดี
10 โลได้อ่ะ
ปลาอะไรเนี่ย
โคตรยักษ์อ่ะ
ปลาอะไรอะ ปลาอะไรก่อน เนี่ยคือปลาอะไร
ตัวเท่าน้องเลยอ่ะ
แต่วัดหนูลงไม่ลงว่ะ
เอาปลดได้ไหม
จับ มันดื้อมันไม่ยอมมันดื้อ
นะ เออนั่นแหละแทง นะ
ไม่ออกว่ะ ออกวะเนี่ย
ออกที่เนี่ย
อือหือ
โอ้ ย
โคตรของโคตร
ว้ายล้น
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเองอะ ลงไป
Fire never shy. Battle drums pound in our.